ชีวิตเมียฝรั่งมาอยู่นี่ผัวบ่ให้เงินใช้ อยู่ได้จั่งใดยาย ข้อยนี่ยังบ่ทันได้ทำงานมาอยู่ใหม่ผัวบ่ให้เงินใช้บ่ยื่นเงินใส่มือต้องว่าจั่งซั้นเนาะ เออ แล้วกินอยู่เป็นจั่งใดยายจ๋าขอถาม ไอ้ประเภทผัวบ่ยื่นเงินใส่มือแต่ผัวรับผิดชอบจ่ายทุกอย่างอยากรับรู้ได้บ่ในส่วนนี้ยิ่งถ้ามาใหม่ๆเนาะเออก็ตั้งใจเรียนตั้งใจปรับหรือพูดคุยกับเขาถ้าอยากใช้อยากซื้อยายจ๋ายังเชื่ออยู่นะคะเพราะว่าผัวไอ้ยายจ๋าก็บ่ได้ยื่นเงินให้ใช้หรอกแต่ขอได้เด้อืมสิเอาหยังป้าสิไปซอดขอสิบยี่สิบสามสิบหรือขอร้อยนึงเขาก็ให้อยู่เด้มาใหม่ๆแต่ก่อนนะเออแต่ว่าเขาบ่เป็นคนจุกจิกเขาซื้อให้กินเออใช้ใจทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเฮาอยู่ที่นี่เราก็ต้องวัดมองที่เขาด้วยล่ะเนาะอืมฟ้าวลุกขึ้นมาเรียนหนังสือตั้งใจหรือไปทำงานนะคะเออหลายคนเรียนห้ามื้อเล็งเรียนอยากให้จบสี่มื้ออืมมีเนาะเข้ากับเฮ็ดงานกันตอนแลงนะยอมเมื่อยแดถ้าอยากมีเงินเข้ามือหรือหันหน้าพูดคุยกับผัวว่าเขาบ่พอตรงใดหรือเปล่าอืมฉันขอเงินติดตัวจากร้อยแดได้บ่จำเป็นออกไปข้างนอกสั่นก็สิได้มีไส้นู่นนี่นั่นมันก็ต้องมีการพูดคุยละเนาะบ่ใช่มาเออเนาะบอกสาวานว่าผัวบ่ให้เงินใช้แต่อยู่หรูสบายงานบ่ได้เฮ็ดอืมนะของกินของยากเขาบ่ให้อดอ่าพินิจพิจารณาข้อนี้แต่ถ้าเขาบอกให้อะไรเลยเนาะบ่ยอมให้กินของไทย บังคับกินอาหารฝรั่งนะเงินก็บ่ได้เนาะบ้านก็บ่ได้ออกอันเนี้ยเราพินิจพิจารณาเคลียร์คุยจะทนอยู่เออหรือว่าสิอยู่ทนสาวแค่นั้นแน่เช็คตัวเองด่วน นะ แต่ถ้าผัวบอกให้เงินใช้ใช้จ่ายให้ทุกอย่างซื้อให้กินทุกอย่างโอ้ยแสนสบายและแสนโชคดีแล้วอยากเงินได้เงินก็ลุกขึ้นมาหาทำงานทำการนะหาเพิ่มเติมอืมค่าใช้จ่ายผัวจ่ายผัวให้ผัวเลี้ยง เงินทำงานก็สิได้เก็บใส่กระเป๋าเจ้าของล้วนๆยังยายจ๋านี่เป็นอย่างนะบ่ได้คือกันอืม <laughs> หาเองเก็บเองค่ะอืมแต่กินอยู่เขาเป็นคนจ่าย เออยี่สิบสามปีนะคะขอก็ต้องได้แต่บ่ขอบ่อย ยายจ๋านะ